เฮ้ยโยสวัสดีกลับมาพบผมคาร์เตอร์นะครับ ก็วันนี้ครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เออ เดี๋ยวไปสุ่มก่อน แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะตีบอสกิลให้ดู ขอ เอส อาร์ สักใบโอ้โหซีก หรือเราควรสลับดี เออ เออ โอ้โห เกลือจ้า ไป ขอสุ่มก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง กดเอาของก่อน ชึบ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 สุ่มการ์ด อ๋อ สุ่มตอนนี้สุ่มนาคี เหลือเวลาอีกเจ็ดวัน ใครยังไม่มีนาคีก็มาเปิดได้ แต่ของผมดาวจะครบแล้วก็เลยไม่เปิดแล้วกัน ขอผ่าน เริ่มจะ วันนี้มาสุ่มทั้งหมดกี่ใบ สี่สิบแล้วกันเดี๋ยว เพิ่มอันนี้แป๊บนึง เอ่อ อยู่ไหน โอเค สี่สิบใบแล้ว ที่เผลอไปจังหวะนี้ครับผม สูตรนักลัด ยังไง ทองไหม สุดยอดไปเลย ตัวละครไปดิ โห การสกิลอ่ะ ได้แล้ววะ อึบ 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 ตึ๊บ อะไร อะไรอ่ะ โห การ์ด อี เอ็กซ์ พี ได้ใช้มั้ง <laughs> ไม่รู้ใช้อะไรอ่ะ อ่ะ ไอล่า ไอล่าสองแสงไปครับจังหวะนี้ ทอง ทอง ทองต้องมา มาอีกไหม เกลือ เอือ อ๋อ ผมลืมเปิดดู rate ให้ คือตอนนี้ผมอยากได้แชปแมนนะ แชปแมน แล้วก็ เอา X Stamina หายไปเลย X Stamina ไปไหน อ่ะ โอเค อ่า ส่งพรีเมียม สาม จังหวะนาฬิกาทอง เรืองแสง จังหวะนี้แหละ ทองต้องมา มาหน่อย มาไหม ไม่มาวะ โอ้โห เดี๋ยวเขาปรับเรทปะเนี่ย เกลือจัง เฮ้ย มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ แอคชั่น ทอง ทอง ทองไหม ทองวะ ทอง ตาฝาด โอ้โห ตำแหน่งเดิมเลยอะ เกลือจัง เฮ้ย ก็ สี่สิบใบ หนึ่งใบถ้วน <laughs> ก็อาทิตย์นี้อารีนาจะรีแล้วนะครับ อย่าลืมมาตีด้วย รีซีซั่นนะ อุ้ย ตกอันดับสามแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ขอตีหน่อย เอ่อ เดี๋ยวตีแป๊บ เดี๋ยวจะลื่นโชว์ ว่าไปนั่น อึ๊บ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  เดี๋ยวสลับด้านกัน แบบนี้น่าจะ work มั้ง ไป เออ อีริน่า แช่ไปก่อน สองตัวเรียบร้อย รัศมี บัฟเพื่อนไป มาริสาฟันไปจังหวะนี้ ไม่แตก ไม่เป็นไรครับ แตกไปแล้ว ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อ เอ่อ ลืมชื่อ เดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ อะไรวะ ช่างมัน เอวิน ยิงไปจังหวะนี้ เราต้องสอยคริสโตเฟอร์ก่อน โอ้โห ไม่เข้าเลยอะ อ๋อ โรบิน ใช่ โรบิน โรบินฟัน อีลีน่าฝั่งนู้นแตกไปแล้วนะครับ เอาชิบหายแล้วทาร่าตื่น โอ้แม็กนัทยุยยุยโอ้โห งานเข้าแล้ว เอ้ย โอเค ติดบอร์ด แช่แข็งได้ สวยงามไปดิ นี่ เอ่อ ต้องปลดหน่อย เพราะว่า เอ้า เล่นพลาดอีกแล้ว เราต้องเอาคริสโตเฟอร์ฝั่งนู้นให้ลงนะครับ ไม่งั้นมันจะชุบรัวๆอย่างนี้แหละ น่ารำคาญมาก ตายไหม เรียบร้อยพี่ดี โรงเรียนจีน แล้วเราก็ต้องสอยอีลีน่า เอ้ย เอรวินฝั่งนู้น มาริสาฟันไปจังหวะนี้แตกไป ทาร่าหรอ หยุดไปซะ นี่ไง โอ้ย แม็กนัสอันติอีก เออ แช่แข็งได้ แช่ไปดี แล้วแช่ไม่ติดเว้ย ไม่เป็นไร แม็กนัสตัวต่อไปครับผม โอ้ย ขนาดจะก่อนแล้วเนี่ย ไม่เข้าเลย ป้าบก็ให้ อันติ โรบิน อีลีน่า สกิลสองไป เหลือโปโป้ตัวเดียว สบายครับ กินนิ่ม เอวิน อันติไปจังหวะนี้ เรียบร้อย อ่า ขึ้นมาที่สองแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่ ก็ เผื่อใครอยากจะดูของโชว์กันเป็นเลย นี่มาริสาผม ส่วน อีลีน่า สปีดเท่านี้แหละ <laughs> เอ่อ เอเลวิน นี่ เอ่อ รัศมีแข นี่ หมดยัง อ๋อ โรบิน โรบินนี่เอาไว้เปลี่ยนเฉยๆ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ต่อไปสุดท้ายก่อนจากลากันขอตีบอสก่อน บอสกิลตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่แล้ว เอ่อ บัฟอาทิตย์นี้จะเป็นพวก เอ่อ เขาเรียกว่า ไอแซค แชปแมน แล้วก็คาร่านะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำเลยสักตัว เดี๋ยวไปโชว์ดาวให้ดูเลย เอ่อ นี่ แชปแมน ตอนนี้กำลังทำแชปแมนอยู่เพราะว่าต้องใช้อ่ะ มันจะได้แรงๆ ส่วนคาร่า คาร่านี่เลย เบาเบอะ ส่วนไอแซคเหรอ ตัวเปล่า <laughs> โลนซ่า ไป เดี๋ยวไปตีให้ดูครับ ศึกจู่โจม วันนี้ไม่ตีเลยนี่ ทีมที่ผมใช้เป็นทีมนี้นะ เพราะว่า เราจริงๆก็อยากใส่ คาร่าแทนมาริสาอยู่ แต่ว่า ถ้าใครมีแชปแมนดาวเต็มก็ไม่ต้องใส่คาร่าก็ได้นะ เอ้ยไม่ต้องใส่มาริสานะ เพราะมาริสาผมกะจะเอามาลดเกาะไง เพราะมาริสาผมมันดาวเยอะกว่า เนี่ย เอาแชปแมนลดเกาะไหม เห็นไหมลดไม่ติดอ่ะ เพราะว่า skill มันเวลหนึ่ง เออ คาร่า โห skill แปด แปดพัน ไอแซคดูดิ เจ็ดพัน โคตรเบาอ่ะบอกเลย ขนาดมี buff ของไออะไรนะ ลืมชื่อ ลืมชื่ออีกแล้วอ่ะ เออนกอีกา เรียกอีกา ฟันไปจังหวะนี้ ไอแซคปาไป หมื่นหนึ่ง โคตรเบา เออ รัศมี ตีธรรมดาไป ไอแซค เอ้ยไม่ใช่ไอแซค โอเค รถเกาะติดละ อ้าว อีกา buff โจมตีไป รัศมีมาฮิวเพื่อนสิ เอา เอาขึ้นมา เอ้า เฮ้ย อัน เห็นป้าบอกแล้วพอถ้าไม่มีรถเกาะเบามาก คือ ใครจะจัดทีมก็ต้องใส่ตัวรถเกาะนะ มันจะ work มากเลย ส่วน ใครไม่มีตัวก็ ต้องใช้เท่าที่มีครับ <laughs> ซึ่งผมไม่มีตัวนะ มันก็เลยเบาขนาดนี้แหละ โคตรเบาเลยเนี่ย ตีไป ไอแซคปา หมื่นสาม โคตรเบา ไอแซค คือ damage ที่หวังผลได้ก็คือ แชปแมนเนี่ย แชปแมน แล้วแชปแมนป่ายังพอมีหลัก ห้าหมื่น บางทีก็ถึงแสนได้เลยอะ ถ้าผมใส่ ไอ้นี่มา เขาเรียกอะไรนะ เออ มาริสา ถ้าใส่มาริสามา รับรองว่าน่าจะถึง ตอนนี้ไม่ถึงแล้วอ่ะ บอกเลย ผมออกแล้ว ไม่ work เดี๋ยวรอบใหม่ เดี๋ยวดูรอบใหม่ เนี่ย damage สูงสุดผมแปดแสน ผมใส่ มาริสาแทนแล้วกัน โอเค มาเดี๋ยวลองดู ก็สูตรเดิม เออ cover ไปก่อน จริงๆ จังหวะแรกไม่ต้อง cover ก็ได้ ฟันเอา damage ไปก่อน แต่ damage พัน พันเดียวไม่คุ้มเลย ไป buff เพิ่ม damage ไป แชปแมน ปาดไปจังหวะนี้ หมื่นสอง ไอแซคปาไปเจ็ดพัน รัศมีตีไป ต่อเกาะแล้ว เอ้าเฮ้ย มาริสาเจาะไม่ติด เห็นไหมขนาดมาริสาผม อัตราติด เท่าไหร่วะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ย แปดสิบหรือเก้าสิบเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละ ยังไม่ติดเลย ค่อยๆตีไป ตีไป แชปแมน ติดไหม ไม่ติด เรียบร้อย แชปแมน ล่วงไปแล้ว โอเค ติดแล้ว รถเกาะติด ไม่เป็นไร แชปแมน เตรียม เตรียม ลงเวที ปึ๊บแชปแมน ปัดไปจังหวะนี้ ulti ขึ้นมา ปั๊บ เก้าหมื่น พอไหว พอไหว นกตีธรรมดาไป ไอแซค ไอแซคหมื่นสาม คือถ้าใครทำพวก ตัวพวกนี้มันจะแรง เอาวะ รถเกาะติด เออ มาริสาฟันไปจังหวะนี้ เพื่อให้ไอแซคเราได้ damage ไม่ใช่ไอแซค พูดผิด เออ แชปแมน โห ชื่อแม่งหลายตัวเอง มาริสาฟันไป รัศมีปาไป ไอแซคปาไป สามหมื่นห้า อุ้ย แรงอยู่ ใคร สองหมื่น เฮ้ย เดี๋ยว skill สองแรงกว่า skill สามเหรอ เออ แปลงเป็นนกเพื่อเอา buff อัน damage แชปแมนกระโดดฟันไปจังหวะนี้ สองหมื่นเก้า เอ้ย เก้าหมื่นสอง ห้าหมื่นละ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เอ่อ ลดเกาะอีกรอบ ปั๊บ ลดไม่ติด นั่นไง ติดหมื่นจนได้ครับท่านผู้ชม ชุบมา อุ้ย จบแล้ว ร่วงไปแล้วว่าตัว damage เรา นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แหละ ตัว damage ร่วงไปแล้ว ไม่รู้จะตีไปไหมแล้ว คือถ้าแชปแมนผมร่วงก็ damage ต่ำแล้วอะ เพราะไอแซคก็ไม่ได้ทำ เนี่ย ถ้าแชปแมนยังอยู่น่าจะถึงนะ แปด แปดเก้าแสนอะ ปล่อยไปแล้ว แล้วก็มาริสาฟันไม่ค่อยติดเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันว่ามาริสาผม เอฟเฟกต์ เอ ซี ซี เท่าไหร่ เออ มาริสา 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 เนี่ย เก้าสิบบวกหก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ติดอ่ะ คิดดูแล้ว แล้วมาดูแชปแมน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะไปติดให้ไหม นั่นแหละครับ ก็ อ๋อ มีกิจกรรมด้วย ลืม เอ่อ หมุนวงล้อ กับ ปาร์ตี้ใหม่ สุขสันต์ อันนี้เล่นทุกวันก็ ตีธรรมดา แล้วก็มารับเพชร เคลียร์ของ ทำอาหาร แล้วเราก็จะได้ของตามนี้นะจ๊ะ ซึ่งเรากดทำอาหารจานพิเศษได้ทุกวันเลย ไม่ต้องห่วงว่าของจะไม่พอ เพราะว่าอาหารจานพิเศษเราจะใช้พริกไทยเพิ่ม ซึ่ง ตัวพริกไทยได้จากการลงปาร์ตี้ ก็ขยันลงปาร์ตี้แล้วกัน ยังไงก็ทำพอนะครับ ก็ นั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมตีอารีนากันนะครับ จะรีซีซั่นแล้ว เหลืออีกสี่วันเท่านั้น ไปแล้วนะ บ๊ายบาย